အဲဝဲโอเลิกกันยอก็อ๋อก็สุเล
โอเค
แม่
โอเคตัวke ko tu le
แม่ให้เด็กเราเด็กก็สุเล
wa ke nyo po
กันนี่อันนี้ยาไปให้
ke le
เออหาโอ้ตะกอตะโก
ờ nè cái này khi cái ba le nó
สอบก็ แม่นี่ขี้ปลาเลยเหรอ
nó phố gia đình đi à
อ่าโอ้ไปเลยอืม
ờ
ไว้ล่อ ป้ามีไง
ta này cái nó lo
กันน่าเราเว้ยเราการรู้ยังว่ารีมา เราก็จีบเนี่ยเรากาไป
ờ
เอ
ấy mà đã cái
เกเกแม่ถ้าไม่ใหญ่เอาไว้เกเล็บเล็บอะไรสักคนแต่กอกไร
đã cái lấy lấy nhau đi mà
อ๋อเล็บอ๋ออ๋อเมียพอดีเลยอีปาก
rồi
คอ
ừ lên
อ๋อเดี๋ยวจะยากกี่เกลตบ้านละไป
rồi rồi
แม่
lo lo giờ qua bây khá cái là cái gì mà
อ๋ออ๋อใครๆว่าไปอยากเกลเลยเนาะ
ừ
อาโคดาเกลมือผัดโดดบวยดูนาได้ยาบหาขี้กันหรอใครๆอ่ากาจี้ท้อจี้เราต้องหรือเปล่าเนาะ
ok là quá bây chứ
ว้าเอซีซีอ่ะเว้ย
là bên tứ là bây giờ thì
อ๋อ
<clears throat> ta mình nhớ chưa
อ๋ออ๋อใครๆเนี่ยเมียวดีเนาะแล้วทำไมยาเขานอนเต
ok à là khi được này lên có cái
อ๋อแล้วแล้วบล็อกคีแล้วนี่ตะกปานี่กอกรี
<coughs> lên nhà đi lên có cái
อ๋อกอกรีอีไปเมียวดีอ๋อก็บ้านเลยที่ไพ่ยียาได้
giờ là phải ở đó phải တကထိုးတယ်မီတာတကထိုးတူတယ်
อามีตาตะกโทเนี่ยเขามีตะกิโลเบล
တ
อามีตาไม่
အာ
ก็บ้า
ကမရပြတူပဲတမရမယ်လေဂိုလင်းရတာဂိုဘနေအိုပြတူ
อ๋อเออเออเออแต่นี่ไงแต่ไปให้ที่เราจะได้ไปซื้อคู่สอกก็นอนเลือดเอาไว้ได้มีแต่หลุดเลือดปกจานเราผู้ยักเลยล่ะเนาะ
အာ
เลยเนี่ยประตูเราตาเลยอยู่ก็
တူလေလား ပတူလေ
แต่ว่าเนี่ยตรงเราตาเลยก็ยอก็หรอแต่การเป็นหากว่ากันเนาะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย
ဟာဘာကကြတဲ့ဤလဲပါဘာပိပိလာဒီ
อ๋อ
ဘာတော့ကကြနာကေစက် လဲတဲ့
อ๋อเวกตาทอกันเลยตาเบื่อต่อ
ဟဲ့ တဟိမအဝမေဟိကနေဘာနော်
อ๋อ
အဲ့ဒီဟိ
ไม่ไม่ไม่
ပပလက်ကေတကိုဝီတကိုကြနေ
ไม่ได้เชื่อเธอได้ให้ที่ยากกินบ้านหรือเปล่าออนเต็มยาวดีรวยได้เริ่มไม่ยาป่ะเนาะ
อืม နမညပါ
ก็กรีเขาเลือตลอดขีป่ะเนาะอ๋อเออเออเออโอเคโอเคโอเคตับดูมาละกันเนี้ยไปที่เราซะเนาะถ้าเสกต่อผู้ผู้กับผู้ตับเลย
W W
อืมแกไว้ไม่ไว้ได้กันยอมเบลที่คริพูเตาผู้เนาะแม่กันเน่อ่าตาลอต่อคอเลยดูดาไปยอให้ขาลอหักวัวกุยได้นี่ไงให้ดูลิเนาะอีกรอตะเพลก็ก็บ้าสุบยดพูดไว้มียีเจ็บผู้รอว่าสู้รอขี้ๆละละไปยอให้ขาเราปัวเลยจ้ะตาสู้ตโลตาสาตเบลอ เชี่ยเนี่ยโอตีเวทุสุญญาคาตบะตลอมีจีบานะ เนาะ ทุสุญญาคาตบะตลอมีจีบา ถ้าใครเขาตับเลือทีล้อนะเออ ถ้าใครก็ไม่ตรอ อ๋อแต่ใครเออกว่าบายลาปูเจอุดขาชินอนเล่เล่ ซีบ้านเล่เล่ เฮ้ยเราไปให้อ้อหูบ่มือใจ ถ้าใครตาดุเบลอทีลอ เนาะตาฟินโน สรัมเนลิชู อ่าตาดุเบลอทีลอ ว่าตรอฮาวเลยจ้ะ เกมือเกพลอกยาปะ โอเค เลยที่ไอ ไม่ยาฮี เมตาเปลียลอ เมมุโคเปโตร ดอกคอ ทุมือทุพโล โอเค เอาไว้ปกติก็ได้เด้อ คือคุสก็จะเจ็บ แกคือคู่เอาไว้ได้ปที่เราตาเลตาลอตต่อยปกติแม่กันแน่เนาะ เอาไว้ไม่ไว้ได้แม่กันแน่อัตรอ เนาะตรอตะเพลนี่เด้อฮาหูฮาบอนี่ช่วงดาก็ไม่เลยดูดาตามมาหรอก นี่อากูตาตานี่เจ็บยาบาคือโลที่เจ็บเขาก็พี่เสียในด้านโอ้บุญเขาก็ว่าพี่
ตัวเปลือนี่เพื่อ อะไรข้าวได้เขาจะยืดกันเนี่ย
นี่
แต่ข้าวก็จะยืดแต่แพ้ที่เขาเอาแพ้ เอาไว้ชมยาสันนี่กันนี่
นี่
แต่เขาเขาข้าวเราได้เลยเดี๋ยวข้าวข้าวเรา เอาไว้ที่เนี่ยปลาล้อกันเนี่ยล้อกัน เมื่อกี้ มาตบานนอกบุญแล้วว่าให้ข้าปลาไว้เลยมันเนี่ยเอาตัวไปให้ข้าวไว้เลยบ่อยู่
อ๋อ အခမနေအဲ့တော့တဲလေအဝဲမာပွားမေကနေပါနေအဲ့ဒီလေအဝဲမာနေကဝဲလေပွားသဝဖို့
ว่าพูละ
လေတဆုထော
ตาสูทอตอข้าพยา เอาไว้ ตาตุลุจูอาร์เกบิยตุนี่ มาเวลาตากัน
မေ
มาเรื่องอะไรวันนี้ข้าวไว้ตาตุละ
อืม ถ้าคูตาเรามุกว่าไปให้กินที่บ้านเลยสวดอดเพล เนาะบายาปวาตูนนอกันเลยว่าเนาะไปเตสีล่ะอยู่กว่าตาปุตาปวดตุมา
อุตบุยบิยตุเอาไว้ตุละ จัดดูแกเราเนี่ย นี่ข้าวหลงตาแต่มันยาไว้ ข้าดา มีตันเนี่ยเราบอกเลยหักข่าวเลยตัวบุเลย ลูกค้าดูแค่นี้ก็บอกอยู่แค่นี้
မေ
ตัวตัวพวกดูบ้าที่เราไม่เกิดตัวดู
မေဝဲ
เอาไว้โอเตชีที่พิจารณาว่าโอเตเทขีเลยแหละ
อืม
มันนี้ว่านี่ว่าแต่ว่าเราตัวมาว่าโอ้นอกก็ว่าให้เราขาขาไว้เลยก็บอกอยู่ดิ
เอออาโคตตานี่
ก็บอกผู้บอกขาได้
อืมไม่วิบลอนี่แต่ เอาไว้ได้ เราก็ไปยันเตฮอกวัวเพนี่ปว่าอู้เรื่องยอเลีย
อืมเลยเลยเลยတူလအရှာကလဲနေ
တူလအာဆီယံကလေ
อาชาကလဲတူလပလူလတန်ညာ
อืม เราเราก็ยังเดประมาณนี้อาทอตาลอตตอก็อยากแค่เตปียามก็จะตู้บ้านนี่แหละตลอดเลยตอนเลย
อ๋อนี่เขาเลือกแต่พอหลัดไปเอาไว้กันเนี่ยตองตองใจอ่ะ
อ๋อตอนใจอ่ะ
แล้วตุกรู้เอาไว้อากาศตุกรู้ป่าผมนะ
อืมอืมอากูจะนั่นเก็บว่าตาหูตาเกลอ
เออ จับไปใช้บุหรอมั้งจับไปใช้บุมันนี่
อืม อากูจะนั่นโลกวัวเพลงมีเตลบหาท่อเราดูที่ว่าตัวพูดอู้ดูอู้ดูปุตตปุตตดีเนาะเลยตัวพูดตัวชาหมอเลยไปที่บ้าน
จะขี้กันหรือโอ้บุกกันนี่ล่ะ
อ่า
แต่ดิมันแค่เราดาวขาเราหรือตัวบุเราดีบ้านก็ได้จีกับเราไม่มีเรื่องอะไรที่พวกเขาพูดกันนี่ตัวเลยวะ
อ๋อ
แต่แต่ก็ที่ไว้ตียัง
อืมอืมโอเคให้เกี่ยวกับไปกี่ถ้าพูดตาหลียันเนี่ย
งั้นจะกดโทษแต่พอดี
ชาวปอพูเนาะตาสู้ตาปลาที่ผ้า เออพูดตอนนี้นะเอาไว้มีเวลาไม่เป็นตลอดช่วงแบบเลือกอัตหาโกดีบาคันในที่ว่าดูบอลอยากตลอดเลย
เออเราบอลเรามือ
เมีย
แต่ไว้ปะ ปะที่มาดีดีกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวไว้พาเราบอลนี่นั่นแหละกว่าลูกโคดับโบอันนี้แต่แต่กลานีสี่บาทกลานีเป็นย่อบานากู
อ๋อแล้วก็
กูแล้วก็นี่พันดูโคกลานีเนี่ยโคชินากันคาชินากัน
อืมอืม
มุนเนาะล่ะ
เออ
กลกลานะพูดบ่าอะไรสี่บาทพันเลย
ลองคนดูบ้างลองได้ตาสู้ก็เทเดียลือปุ๋ยดูไปเจงกันเลยเรียกว่าบ้านละบ้าน้อยช่วงดาบ้านบ้าเต้าคู่เพลงอะไรก็บ้าป่าพวกอักลูจี กับบ้าตบลือนี่ยะเนาะจะไม่เลยจะนี่ที่นี่นะปากาจีรอนบัวท่อกันนี่ยอกักกี่ชุ่มน่าจะยอบ้า เนาะอาพูดแต่
นี่แหละว่าแต่ว่ามาป่าไว้เลยคือมาสรุ อาตา ไว้แต่คือแต่ตัวให้มาเข้าไว้ดังจะรู้บ่อะไรอยู่บ้านป่านี่
เดินเรือโปรดไทยอาจารย์แต่ว่าต้องมันยี่บ้านเนาะบ้าแล้วลำพวกวันเพื่อนเนี่ยหาหัวไปเลยจ้อคือบ้า เราช่วงไหนที่เราเลยได้ขายชิ้นหน่อยที่บ้านเราปากกี่บากได้อยู่เลยการเพื่อนนะพูดเนาะช่วง
เล่นป่ะ
ตาคันนี้ช่วงไหนก็มีบล็อกเนาะ เออโอเคเอาไว้เดี๋ยวจะดีไงเลยไปให้ที่ทำมาเจอไปให้ที่หลบบ้าภาษาเนาะดอดีความสุขุสก ดอกแฮหาเอาไว้ให้หาวิยาเนาะเลยตาเราเวสิก็เรามีบ้าขาเล่นในด้านตาลูตาชวดกับปะเนาะเราก็ไม่อยากเลย อ่าดูที่ดูตากับปะไม่อยากเตะ ไม่ปากปากแล้วก็
ตอนนี้ภาษาเราปะปุริไง
นี่ อากูตาตอนนี้เนี่ยลูบ้า ดูเถอะหรอ
อืมแต่เชื่อว่าเล่นตีเนี่ยนักว่าในให้กินสัตว์
ไม่ไม่
อาจารย์เล่นตี
อากูตาตอนนี้มุกก็เพไปให้กี่บ้านนี่เนี่ยไปมีเตลูลูเนาะไปที่บ้านเลยเอาไว้นอนนอนนี่นอนเรากันอย่างเงี้ยเด้อว่า
ญาเดเลยเจ้าคุยคุยญาเดมาเจ้าคุยคุยญาเดนี่ ว่าปืนเรามาเจอวันนี้ เอาไว้เจ้าว่าคือเดอัตก็
ไม่
เฮวดาคือแปลตาเฮวะ
ไม่ไม่
คือแปลตาเฮวนอนนอนนอนก็เตเตนี่
เอออันนี้มา
มาได้เยอะวะเนี่ย
เออให้เกมก่อนนี่ทีดิเนาะปตื้อจะต่อที่เราบ้านบ้านตอนขี้เผาจีเนาะบ้านตอนแต่พาจีเกี่ยวกับญาเดินคันนี่ให้ให้ลอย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 เราเด้ออาเกลปกเจอเลยเกลเนาะคุณแต่เยอะดีป่ะเนาะอาคุณนี่ปมิเตตั้งตัวเลยเลยเนี่ยปปวดที่ผ้าเนาะโอ้อันนอรีอาเนาะใครไปถวยกว่าถวยตาลออาปูอาตออาคุณแต่ตอนนี้เนาะไม่ไม่ดีตอนนี้ตาที่บ้าอาสุนี่เด้อไปที่บ้าเลย အာပပွားအာဒီပတာအော်တာအော်နေဒီဘလို့ပါအာကြီးလော
อืมအမ တာ တာအော်
อืมอืม အခုတတော်နေတဲ့ချုံမတာလေပတေညောပပဖလာဆောလညောဖေးနော်ပါလေမေအဲ့တော့ချော့ထွဲမှာချေနော်သူကိုစောကောသူကိုဒါဘောတိတဖာနော်သူမေဆက်ကလိုလိုလာနော်ကြရဝဲမေမေဘခေါ်သူဆက်ကလိုရသေးလောဘာမနီကိုတလက်ဒီတော်ဒီဟချိပါဆုနော်အဝဲဒါအာတာအော်တာအော်ဒီလိုဖာဒိုညာနော်တော်ဘာတော်တော်ဘာတော်ညာဒန်ဘာနီမမတီရနော်ဆိုပါအခုတတော်နေတဲ့ချုံမတာလေဘောဘာတင်ညာကေနော်ပဒေါ်ပူတော်ဝဲတိတဖာပါလေအဲ့တော့မှကျေတာနော်အိုလေပသုဒူနော်ဟိနေမူဒါလေတမီညာတိတဖာမေပွာလေမာမူဒါချချနာနာလောပဲရှိပါနော်ကိုတတော်နေတဲ့ကေတော့တာသုမီတာမှုတို့မနော်တော့အဝဲဒါပချိပါလောပစနေတဲ့ပသိညာနော်ခခိုင်မေတဲလို့ပို့လတမညာမပတဲ့စီလော
อืมတမညာလား ဒါကလိုဖတ် လာတီလာ
อืมလက် တမညာ อืมလက်ကလိုဖာတို့လောတဲ့လောလောအခုတနေတဲ့မညာတမညာကွာလေပွာသဘောဖို့အိုတဘူးလပါနေအခုတတော်နေတဲ့ရှုံးတာဝဲနေနော်မေဝဒပတာကတိုနော်ပါဖလာဒီတင်ညာကေနော်ပတော့ပူဝဲတိတဖာနေနော်တာကတိုလောတဲ့မမီညာ
အဝဲစဘီစကူဘာဝဲတာပါဟီလဝညာတဲ့တခုလခုညာတဲ့ကလနေမနော်လေ
อืม
အာကျောဝခုတောက်ခုရမဲတဲ့ဟာလူကရကရဝဲတာ
မေ
ခေလဝဲတာခရပလေအတာဟေလေတခုလခုအညာတဲ့ဖို့ခါနေတဲ့ခေပါဝေလာဒီလလီလလီဖောကိုတဲ့ W ဖတ်ဒို
မေ
ပစစ်ဘလဖတ်ဒိုညာလေခီလေလာတဲ့ကကမလေးဝေတဲ့ကဖော်လောချူတဲ့ကမချူတော်နီဒီမနော်
မေ
တမေလေးကမထဲတဲ့ကိုပခုပါ
မေ
ပကလေလီမညာရလာ W မနော်
မေโอเคအဝဲနေတယ်မေဝဒအာပတာချိလိုသာနော်တော့ပတာကတိုစကိုတာနေလောနော်ချိုမဒါလေအာပကဘတ်ဒီအခုတတော်နေတဲ့အာပကမာကတချိုပတာကိုမူတကူညာတဲ့နော် W